Star Club วาไรตี้บันเทิง 1 ชั่วโมงของคนรักดาว special สุดๆ เสาร์นี้สนุกแน่
สัมภาษณ์กันอย่างใกล้ชิดน้องริทครับ
ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ครับ จะโดนนางเอกด่าว่ายังไง เราก็ยิ้ม
จะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไป
ริทเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
หมอเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
ให้เธอเห็นใจเธอนะ รบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำ
ร้อนมากแต่ชุดใส่ยังกับอยู่สกอตแลนด์ครับตอนนี้
Star Club คลับของคนรักดาว เสาร์นี้ 9 โมงเช้า เจอกันที่นี่ Act Channel
ยิ้มให้เธอไป จนเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนมันอย่างนี้